ในข้อที่ สิบสี่ นะครับ ถ้า แปดกำลัง x เท่ากับ สิบ นะครับ ให้หาค่าของ แปดกำลัง สาม x ลบหนึ่ง ลองมาสังเกตกัน ตรงนี้เนาะ จะเห็นว่ากำลังมันลบกันใช่ไหมครับ สาม x ลบหนึ่ง มองไปที่กำลังเนาะ เรากำลังมาลบกัน เมื่อไหร่ที่เราจะเอากำลังมาลบกัน มันก็ต้องมาจากฐานเดียวกันหารกันนะ เนี่ย แปดกำลัง m หารด้วย แปดกำลัง n มันก็จะได้ แปดกำลัง m ลบ n อย่างเงี้ยนะ ฐานเดียวกันหารกันนะ กำลังของตัวตั้งจะมาเป็นตัวตั้ง กำลังของตัวหารจะมาเป็นตัวลบ ดังนั้นเมื่อเราเห็นกำลังที่มาลบกันเนี่ย ก็ต้องนึกให้ออกแล้วว่า อ๋อ มาจาก มาจากการที่ฐานเดียวกันหารกันนะครับ แปดเหมือนกันหารกันนะครับ กำลังของตัวตั้งจะเป็นตัวตั้งเนี่ยกำลังของตัวตั้งตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวตั้ง ก็คือกำลัง สาม เอ็กซ์ กำลังของตัวหารจะเป็นตัวลบนะครับ ทีนี้เรามี แปดกำลัง x โจทย์กำหนดค่า แปดกำลัง x มาให้เรา เราต้องเอามาสร้างเป็น แปดกำลัง สาม เอ็กซ์ โอเค ก็ ก็สร้างไม่ยากเนาะ แปดกำลัง สาม เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ มันก็คือ สามคูณ x มันก็คือ x คูณสาม เนี่ย การที่เราเห็นกำลังมาคูณกันอย่างเงี้ย แปลว่ามาจากรูปกำลังซ้อนนะครับ <coughs> ก็แปดกำลัง สาม เอ็กซ์ ก็คือ แปดกำลัง x ทั้งหมดกำลังสามนะแล้วก็หารด้วยแปดนะครับแปดกำลัง สาม เอ็กซ์ ก็คือ แปดกำลัง x ทั้งหมดกำลังสามนะ แทนที่ แปดกำลัง x ลงไป แปดกำลัง x โจทย์โจทย์กำหนดมาว่าเป็น สิบ นะครับ ตรงนี้คือ สิบ นะครับ x เท่ากับ สิบ ก็เป็น สิบกำลังสามส่วนด้วยแปด สิบกำลังสามก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ส่วนด้วยแปด ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยมีจุดไหนงงๆหรือเปล่าครับ